โรงพยาบาลกาบเชิงเป็นโรงพยาบาลชายแดนด่านหน้าระดับ เอฟ หนึ่ง ขนาด หกสิบ เตียง ให้บริการเตียงที่มีอยู่จริง เก้าสิบเจ็ด เตียง มีพื้นที่ ห้าสิบหก ไร่ สอง งาน มีอาคารให้บริการ สิบ อาคาร อาคารสนับสนุน สิบสาม อาคาร ตั้งอยู่เลขที่ เจ็ดร้อย เมตร สิบเจ็ด ตำบลกาบเชิง อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ มีภารกิจหลักดูแลสุขภาพประชาชนในเขตอำเภอกาบเชิง หก ตำบล แปดสิบหก หมู่บ้าน มีประชากรทั้งสิ้น หกหมื่นเก้าพัน คน นำโดยนายแพทย์วุฒิชัย แป้นทอง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลกาบเชิง ภายใต้วิสัยทัศน์ โรงพยาบาลชายแดนคุณภาพสูง เป็นเลิศด้านการแพทย์บูรณาการ พันธกิจ เอ็ม หนึ่ง พัฒนาระบบบริการสุขภาพคุณภาพสูง ด้านการแพทย์ปฐมภูมิแบบองค์รวม และเวชศาสตร์ครอบครัว เอ็ม สอง พัฒนาเครือข่ายบริการสุขภาพคุณภาพไทยกัมพูชาจุดผ่านแดนถาวรช่องจอม เอ็ม สาม พัฒนาระบบคุณภาพโรงพยาบาลและระบบสุขภาพระดับอำเภอขั้นก้าวหน้า เอ็ม สี่ พัฒนาระบบบริหารจัดการโรงพยาบาลกาบเชิงและเครือข่ายสมรรถนะสูง ยุทธศาสตร์ เอส โอ ระดับการพัฒนาการแพทย์บูรณาการชายแดนคุณภาพสูง เอส ที ขับเคลื่อนการแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวร่วมกับภาคีเครือข่าย มุ่งสู่การสร้างเสริมสุขภาพควบคู่กับการท่องเที่ยว และเศรษฐกิจชายแดนไทยกัมพูชาจุดผ่านแดนถาวรช่องจอม ดับเบิลยู โอ พัฒนาความเชี่ยวชาญการบริหารจัดการโรงพยาบาลชายแดนสู่ความเป็นเลิศระดับชายแดนไทยกัมพูชา ดับเบิลยู ที บริหารการเปลี่ยนแปลงระบบงานมุ่งสู่องค์กรไร้ความเสี่ยง หนึ่ง ความเสี่ยงในระบบบริการสุขภาพ สอง ระบบควบคุมภายในและบริหารความเสี่ยง สาม ระบบสารสนเทศสุขภาพ อัตลักษณ์สามัคคีมีน้ำใจใส่ใจบริการ ค่านิยมองค์กรบริการทันสมัยใส่ใจบองปะโอน คณะกรรมการวางแผนและประเมินผล นายวุฒิชัยแป้นทองผู้อำนวยการโรงพยาบาลกาบเชิง นายวิชยานนท์เหล่าอุดมนายแพทย์ชำนาญการพิเศษ นายกิติกรมามูลหัวหน้ากลุ่มงานเภสัชกรรมชุมชน นางสาวอมรเพชรตันติรัตนานนท์หัวหน้ากลุ่มงานทันตกรรม นางเยาวดีอุดรศรีหัวหน้ากลุ่มงานการพยาบาล นางสาวปาริชาติแก่ฉลาดหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานทั่วไป นางสาวสิรินภากำมลาสิงห์หัวหน้ากลุ่มงานเวชกรรมฟื้นฟู นางสาวราตรีคำนึงคงหัวหน้ากลุ่มงานบริการปฐมภูมิ นายปรีชาสุขแจ้งหัวหน้ากลุ่มงานรังสีทางการแพทย์ นางสาวงามตาระดมสุขหัวหน้ากลุ่มงานเทคนิคการแพทย์ นางจันกมลสมรูปหัวหน้างานผู้ป่วยคลอด นางดอกรักอาจหารหัวหน้ากลุ่มงานการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก นางสมหมายกระจ่างจิตหัวหน้างานอุบัติเหตุฉุกเฉิน นางสาวอุไรวรรณบุญหนักหัวหน้างานผู้ป่วยในหญิง นางทุติมาวางแสงหัวหน้างานผู้ป่วยนอก นางไพรทิพย์นามเคนหัวหน้างานผู้ป่วยในชาย นายธนินทร์อุดมศินานนท์หัวหน้างานผลิตยาสมุนไพร นายองค์อาจสุจิตหัวหน้างานผู้ป่วยในพิเศษ นายจิรชาติจันชื่นหัวหน้ากลุ่มงานประกัน นายวีรวัฒน์จรัสใสงานคุณภาพ นางสาวผุษดีหวังทรัพย์หัวหน้ากลุ่มงานจิตเวชและยาเสพติด นางดวงใจเพราะคำหัวหน้ากลุ่มงานโภชนาศาสตร์ นางสาววนิดาพลอยรัตน์หัวหน้างานพัสดุ นางสาวออนอนงบุญสิงห์หัวหน้างานการเงินและบัญชี นางพันชนกสังคริตหัวหน้างานแผนงานและยุทธศาสตร์ นายวลัมองค์สิริมงคลหัวหน้าศูนย์คอมพิวเตอร์และเทคโนโลยี การบริการผู้ป่วยนอก ให้บริการตรวจรักษาทั่วไปทุกวัน ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ให้บริการตรวจรักษาผู้ป่วยอุบัติเหตุและฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้บริการตรวจรักษาด้านการแพทย์แผนไทย แพทย์ทางเลือกและคลินิกกัญชาทางการแพทย์ ให้บริการตรวจรักษาเฉพาะทางกลุ่มโรคเรื้อรัง ดังนี้ คลินิกโรคไตเรื้อรัง วันจันทร์สัปดาห์ที่ หนึ่ง ของเดือน คลินิกจิตเวช วันจันทร์สัปดาห์ที่ สาม ของเดือน คลินิกโรคถุงลมโป่งพอง วันจันทร์สัปดาห์ที่ สี่ ของเดือน คลินิกโรคซึมเศร้า ทุกวันพฤหัส คลินิกจักษุ วันอังคารสัปดาห์ที่ หนึ่ง ของเดือน คลินิกวาฟาริน วันอังคารสัปดาห์ที่ สอง ของเดือน คลินิก เอ อาร์ วี วันอังคารสัปดาห์ที่ สาม และสัปดาห์ที่ สี่ ของเดือน คลินิกเบาหวานความดัน ทุกวันพุธและพฤหัส คลินิกวัณโรค วันศุกร์สัปดาห์ที่ หนึ่ง และสัปดาห์ที่ สาม ของเดือน คลินิกหอบหืด ทุกวันศุกร์ที่ สอง ของเดือน คลินิกทันตกรรม ให้บริการรักษาทันตกรรมทั่วไป ขูดหินปูน อุดฟัน ถอนฟัน และบริการเฉพาะทาง รักษารากฟัน ทำฟันปลอม ผ่าฟันคุด โดยเปิดให้บริการดังนี้ ในเวลาราชการวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา วันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา นอกเวลาราชการวันจันทร์ถึงวันพฤหัส เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกา วันเสาร์อาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา บริการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรค วันจันทร์ ให้บริการฝากครรภ์รายใหม่ วันอังคาร ช่วงเช้าคลินิกส่งเสริมการมีบุตร บริการตรวจหลังคลอดคุมกำเนิด วางแผนครอบครัว ตรวจมะเร็งปากมดลูก ช่วงบ่าย คลินิกให้คำปรึกษาวัยรุ่น และออกเยี่ยมบ้านเชิงรุก วันพุธ ให้บริการฝากครรภ์รายเก่า ฝากครรภ์ความเสี่ยงสูง วันพฤหัสให้บริการสร้างเสริมภูมิคุ้มกัน สัปดาห์ที่สองและสี่ ประเมินพัฒนาการและกระตุ้นพัฒนาการ สัปดาห์ที่หนึ่งและสาม วันศุกร์ ให้บริการฝากครรภ์รายเก่า คลินิกให้คำปรึกษาวัยรุ่น บริการพิเศษเพิ่มเติม ระบบบริการคนพิการแบบเบ็ดเสร็จ ให้บริการตั้งแต่ออกใบรับรองผู้พิการไปจนถึงขึ้นทะเบียนผู้พิการ ช่วยเหลือให้คนพิการเข้าถึง สวัสดิการสังคมต่างๆตามที่กฎหมายกำหนดเช่น การรักษาพยาบาล อาชีพ เบี้ยคนพิการ อุปกรณ์จำเป็นสำหรับคนพิการเป็นต้น ให้บริการทุกวันอังคารและวันพฤหัส คลินิกผู้สูงอายุ บริการแพทย์ทางไกล บริการข้อมูลสุขภาพประชาชน บริการจัดส่งยาที่บ้าน บริการผู้ป่วยใน ให้บริการผู้ป่วยในชาย อาคารชัยพฤกษ์ ให้บริการผู้ป่วยในหญิง อาคารผกามาศ ให้บริการผู้คลอด ให้บริการผู้ป่วยพิเศษ วี ไอ พี อาคารประชาร่วมใจ ทิศทางการพัฒนา สามถึงหก เดือน เปิดศูนย์บริการไตเทียม หนึ่งถึงสอง ปี หนึ่ง พัฒนาโครงสร้างโซลาร์เซลล์เพิ่มเติม สอง อาคารผู้ป่วยนอก สาม ชั้น ประกอบด้วย เปิดศูนย์ทันตกรรม ขนาด แปด ยูนิต เพื่อพัฒนาการบริการทันตกรรม ตอบสนองความต้องการของประชาชน เปิดเซมิ ไอ ซี ยู พัฒนาการบริการโรงพยาบาลชายแดนคุณภาพสูง มีแพทย์เฉพาะทางอายุรกรรม ขยายพื้นที่ให้บริการผู้ป่วยนอก พัฒนาเอ็กเรย์ดิจิทัล สาม พัฒนาพื้นที่จอดรถสำหรับผู้ป่วยและประชาชนที่เข้ามาใช้บริการในโรงพยาบาลกาบเชิง